ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Peter ปัญญวี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูต้นทุเรียนเสียบยอดนะครับ ที่ผมได้ทำการเสียบไว้ พร้อมกับเจ้าต้นคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วไม่ติดนะครับผม นี่นะครับก็ ติดแล้วนะครับต้นนี้แต่จะเสียบต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าเสียบอยู่บนตอเลย นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นส่วนที่เป็นต้นทุเรียนป่านะครับ ที่เขาพยายามที่จะงอกกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาออกนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นแผลตรงนี้นะครับ ก็คือ <laughs> ผมไปดูคลิปของประเทศไม่แน่ใจว่าอินโดหรือมาเลเซียนะครับ เขาพยายามที่จะเขาทำการเสียบแบบตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมลองทำแล้วมันไม่ติด พอมันไม่ติดปุ๊บผมก็เลยเอามาเสียบข้างบนนะครับ ด้านบนบนตอเลยนะครับ ก็ติดไป ส่วนต้นที่ทำคลิปให้ดูคราวที่แล้วไม่ติดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ แต่ผมมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่จะนำมาให้ดูนะครับ บนปกคลิปก็คือนี่นะครับ เสียบแบบว่าตอแบบสั้นๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะติดนะครับ แต่ว่ามันก็ติดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ครบประมาณหนึ่งเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันอยู่บนตอแบบว่าตัดมาด้วนๆมากเลยนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวยังไงลองไปหาคลิปชมนะครับของทางมาเลทางอินโดอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะทำติดนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ถ้าถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเออพอชำนาญแล้วอะไรเงี้ยก็ลองลองทำดูเล่นๆกันกันก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะติดนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะมีพัฒนาการยังไง อาจจะเป็นต้นเตี้ยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตต้นอื่นๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นชุดเดียวกับที่ผมปลูกลงเข่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ลงเข่งก็คือเอาไว้ในถุงเหมือนเดิมนะครับ เป็นการเสียบข้างครับ ต้นนี้รู้สึกว่าจะไปเร็วกว่าต้นที่อยู่ในเข่งนะครับ อันนี้ทำพร้อมกับคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับก็ติดแล้วเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่ได้ตัด ยอดส่วนบนออกนะครับก็ ลองเลี้ยงไว้ดูก่อนนะครับ เผื่อให้เขา ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็พร้อมกับเจ้า ต้นที่ลงเข่งไป ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นที่แล้วที่ทำคลิปเสียบให้ดูเสียบข้างนะครับ ไม่ติดแต่ว่ามันยังไม่ตายนะครับก็ เดี๋ยวรอให้มัน รอหายอดมาใหม่ก่อนนะครับช่วงนี้ยอดเขากำลังแตกยังไม่เป็น ยังไม่เป็น เม็ดข้าวสารมากเท่าไหร่ยังไม่ค่อยสวยนะครับ กลัวมาแล้วจะไม่ติดอันนี้ก็เป็นต้นพื้นเมืองนะครับก็ ที่น้องเขาส่งมาให้ก็คือมันเป็นต้นของกบแม่เฒ่านะครับ เขาบอกมาอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงไว้สักต้นหนึ่งดูเผื่ออาจจะเป็นพันธุ์ดีก็ได้ นี่ครับต้นลงเข่งก็ ยังไม่ค่อยไปไหนมาไหนเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นที่ระบบรากหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ครับ ก็มีใบเป็นจุดๆเหมือนสังกะสีนะครับก็อาจจะ โรคเป็นราอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยว มีโอกาสนะครับผมก็จะทำคลิป การเสียบยอดแบบนี้ นะครับถ้ามีโอกาสนะโอเค ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่สวัสดี